อ่ะโอเคโอเคสวัสดีครับ
อ่ะ ครับ
ผมยศครับกลับมาพบกับ
ครับผม
รายการ
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ล่วงเกินเฉพาะกิจอ๋อครับ
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
แล้วก็มิวนะครับแล้วก็คุณมิว
ขอบคุณ <chuckles>
นะครับกลับมาพบกับรายการ TEJTALKS เฉพาะกิจนะครับ
ครับ
ต้อง work from home อยู่บ้านก็เลยทำรายการนี้ออกมาเพื่อพูดคุยกับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ
อ่า
วันนี้มีประเด็นอะไรครับคุณมิวที่เป็นประเด็นร้อนที่เราจะมาพูดคุยกันครับผม
ก็คือถ้าถ้าทุกคนได้เห็นข่าวในทีวีนะครับว่า
ครับผม
ตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ซึ่งตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ลงตอนนี้หรอกก็เดี๋ยวต้องอีกสักพักหนึ่งอ่ะกว่าจะลงคลิปนี้
ครับ
ครับก็คือจะได้ยินข่าวมาว่า เอ่อ ที่สนามบินสุวรรณภูมิอะครับที่บอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องระวัง
อืม
มากขึ้นนะทุกคนต้องระวังตัวมากขึ้นมากๆเลยนะเพราะว่า
ครับ
มันจะมีกลุ่มคนที่กลับมาแล้วเขาก็ถูกปล่อย
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยผมคิดว่าค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะแบบมาจาก
อืม
กลุ่มเสี่ยง
ใช่ประเทศกลุ่มเสี่ยง
ทุกคนก็กระจายกระกระจายตัวกลับไปที่บ้านอ่ะต้องระวังเลยนะอันเนี้ย
อืม อ่าแล้วคุณมิวทราบหรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงออกจากสนามบินมาได้นะครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าประท้วงใช่ไหมเขาประท้วงกัน
อ๋อ เอ่อพอดีมีคลิปออกมานะครับคุณมิวได้ได้ชมคลิปนี้หรือยังไม่ไม่ไม่ทราบนี่
คลิปไหน
นี่ คลิปนี้ที่ทหาร ทหารเขา ออกมา บอกให้ออกทางผู้ใหญ่
อ่า
อ่ะเดี๋ยวลองไปหารับชมกันเองแล้วกันเดี๋ยวผมจะสรุปคลิปคร่าวๆให้ฟังว่า
อ่า ครับ
ก็คือ เอ่อ ที่กลุ่มคนลูกกลุ่มนี้สามารถออกมาได้เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สั่งให้สามารถออกจากสนามบินมาได้แต่แต่ยังต้อง
ก็ ก็คือเป็น
เอ่อ
คำสั่งออกมาบอกว่าทางทหารพูดเองใช่ไหมอันเนี่ย
ใช่
ทางที่ทางเจ้าหน้าที่พูดเองใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็เกี่ยวกับประเด็นผู้ใหญ่นี่แหละครับ
อ๋อ
คือเรายังไม่ทราบเลยว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือใคร
ใช่ผมไม่รู้ผมไม่
ไม่ว่าอ่า ส่วนใหญ่แล้วจะเจอคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นอ่ะสมมุติเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ใหญ่ใช่ป่ะแล้วทางผู้ใหญ่สั่งมาแสดงว่าผู้ใหญ่คนนี้มีอำนาจ
ถูกต้อง
อุ้ย
ใหญ่ต้องมีอำนาจ
กล้องสะดุดไป กล้องสะดุดไปนะครับสักครู่นะครับรอให้สัญญาณติดต่อกลับมาก่อนนะครับ
โดนแทรกแซงวะเนี่ย
เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับผู้ใหญ่
<chuckles>
ก็กล่าวกล่าวต่อไปก็คือว่าทางผู้ใหญ่นะครับซึ่งเราไม่ทราบได้ว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใคร มีมาตั้งตั้งนานแล้วนะใช่ไหมมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับว่าผู้ใหญ่เนี่ย
อ่า
ผู้ใหญ่สั่งการลงมาผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นแต่เราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใคร
มันมีตั้งแต่เขาละ เขาเขาบอกมาเขาเล่าว่าอันนี้เป็นผู้ใหญ่
เขาบอกมาเราก็ไม่ทราบว่าเขาคือใครแต่
เขาคือใคร <chuckles>
ใช่ผมได้จุดประเด็นตรงนี้ขึ้นมาว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใครซึ่งมันมีมาตั้งแต่โบราณอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้
ถูกต้อง ใช่ครับ
ซึ่งมันมีคำคำใบ้บอกอยู่นะคุณมิว ว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใคร
เราสามารถจะรู้ได้
เราเราสามารถรู้ได้ว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใคร จากบทกลอน
ผมผม อ๋อ
จากบทกลอนที่โบราณเนี่ยกล่าวไว้คุณคุณมิวอาจจะเคยได้ยินบทกลอนนี้ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ
เรากำลังจะ เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้คือบทกลอนที่ไม่ใช่ให้เราเรียนรู้แค่เรื่องสระไอไม้ม้วนอย่างเดียวนะ
อันนี้คือ
แต่มันยังสามารถสืบไปได้ว่าผู้ใหญ่คนที่มียศสูงๆเนี่ยคือใครซึ่งทุกคนตอนนี้ไม่ทราบเลยใช่ไหม
ผู้ใหญ่ คือใคร
เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์พร้อมกัน
เราจะมา กันอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนฝั่งคนดูแล้วกันเดี๋ยวผมเป็นฝั่ง
อ่าระหว่างผมกับคุณมิว ใช่เดี๋ยวเราจะมา
ฝั่งคนดูแล้วกัน
ไม่คุณต้องมาช่วยผมวิเคราะห์ด้วยคราวนี้คราวนี้คุณมาต้องช่วยช่วยผมวิเคราะห์ด้วยเพราะผมไม่ได้วิเคราะห์มาแล้วเราต้องมาช่วยกันวิเคราะห์เลยว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใคร
อ๋อโอเค ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จเราก็จะรู้ได้เลยนะความลับของ
ใช่ ใช่
ผู้ใหญ่เนี่ย มันจะถูกเปิดเผย
ใช่
ให้ประชาชน
โอ้
ได้รับรู้ความจริง
ใช่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยๆตีสโคปลงมาจากแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทนะโอเคนะ
มา
อ่ะเริ่มจากบทแรกผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ
ได้ อ่า
แสดงว่าผู้ใหญ่คนนี้มีลูกสะใภ้แน่
ถูกต้องแสดงว่าเขาจะต้องอยู่ในมันมีสองปะกรณีหนึ่งคือเขาอาจกำลังแบบมีลูกชายแล้วกำลังจะแต่งงาน
ๆอ่าต้องต้องต้องมีลูกชายก่อนถูกต้องเพราะว่าต้องมีลูกสะใภ้
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับถูกต้อง
อ่า แสดง
เออแล้วให้สะใภ้ใช้คล้องคอใช้คล้องคอตอนไหน
ผมว่า ผมว่าเขาน่าจะอยู่แบบโซนอากาศหนาวๆนะน่าจะภาคเหนือปะ ถ้าในไทยน่าจะอยู่ภาคเหนือ
อื ม
อากาศ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เขาก็ต้อง ผ้าแบบคล้องคอไง
อ๋อใช่ใช่แต่แต่จริงๆแล้ว
ใช่ไหม ถ้าร้อนจะคอ
แต่จริงๆแล้วที่ภาคใต้นี่ก็มีเหมือนกันอย่างเช่นพวกผ้าสาลีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าผ้าสาลีคือทุกภูมิภาคนะตามความเข้าใจของผมนะทุกภูมิภาคนี่จะมีผ้าที่ใช้ต่างกันออกไป อย่างภาคอีสานนี่ก็จะมีผ้าสิ้นตีนจก
อ่า อ่า
จกอะไรเราก็ยังไม่รู้นะทีนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าจกอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าผ้าสิ้นตีนจกจกอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยไป เออได้
ภาคใต้ก็จะมีแบบผ้าบาบาบาหยง บาหยงอะไรไม่รู้อะไรผ้าบาติกไม่ใช่ผ้าบาหยงนะภาคเหนือก็จะมีผ้าของเขาแต่ภาคเหนือที่คุณมีวิเคราะห์นี่มีมีทีท่าว่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
อ่า เอาว่าเป็นโกแรกไปก่อนเดี๋ยวเราลองดูสโคปอื่นๆอ่า
อ่าอ่า ก็คืออีกอย่างหนึ่งต้องไม่ใช่คนจนนะ เพราะว่าเขาหาผ้าใหม่มาให้
เพราะว่า
แสดงว่าต้องมีคนมีฐานะระดับหนึ่งซึ่งซึ่งถูกต้องและว่าผู้ใหญ่คนนี้ต้องมียศใหญ่แน่ๆปกติงานแต่งงานทั่วไปเขาจะไม่ได้มาสวมผ้าพันคออะไรอย่างนี้หรอก
ถูกต้องเป็น เป็นไปได้เป็นไปได้สูงสูงนะ
ใช่ อันอันนี้อันนี้เราสามารถตีสโคปลงมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปบทต่อไปเลยผู้ใหม่เอ้ยผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใส่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู
เขา อันเนี้ยง่ายเริ่มง่ายละสโคปง่ายละ
ยังไง
ตั้งแต่ประโยคแรกใส่ใจใฝ่ใจเอาใส่ห่ออันเนี้ยเขากำลังจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้ที่เอาใส่ห่อคือผ้าใหม่ ผ้าใหม่มีแพ็ค
ครับ
อันนี้เป็นตัวที่มันรองรับอีกชั้นหนึ่งว่าคนนี้รวยแน่ๆมีแพ็กเกจจิ้งในการที่จะเอาของขวัญไปให้
เฮ้ยคุณยศ คุณยศรู้เปล่าว่าประโยคเนี่ยที่เราพูดกันมาเมื่อกี้มันให้อะไรเราเยอะมากเลยนะเว้ยแล้วมันจะยิ่งตีสโคปเลยนะว่าผู้ใหญ่คนเนี่ยจริงๆบทกลอนเนี่ยมันไม่ได้ถูกแต่งมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ย อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันคือ เราจะหาคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือใครนะ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งเรากำลังสืบหาคำว่าผู้ใหญ่จากกรกรคำว่าผู้ใหญ่หาผ้าใหม่
มันไม่ใช่ ใช่ คุณยศลองคิดตามผมนะลองคิดตามผมนะ
ได้ได้
ผมจะบอกว่า
ท่านผู้ชมลองคิดตามไปด้วยแล้วกัน
บท กลอนเนี่ยมันไม่ได้ถูกแต่งมานานแล้วเว้ยมันถูกมันถูกแต่งขึ้นมาในสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ
อ่า เอ้าแต่ผมดันไปรู้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ที่คุณเห็นมาก่อนผมไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรแต่ว่าบทกลอนเนี่ยมันเพิ่งถูกแต่งขึ้นมาจากประโยคแรกลองฟังดีๆนะ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อคุณยศก็วิเคราะห์ว่ามันคือการเอาผ้าใหม่อะเอาใส่ห่อ ในวิกฤตเนี่ยเวลาเขาจะส่งของอ่ะเขาก็ต้องเอาไปใส่ส่งใส่ห่อทั้งนั้นแหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถ เราเราต้องส่งแบบ พวกเอ่อไปรษณีย์พวกเคอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อี เอ็ม เอส เออ ใช่คุณลองคิดเล่นๆ
อืมอืมอืม
ถ้าเขาเป็นคนรวยใช่ปะคุณบอกเองว่าเขาเป็นคนมีฐานะเพราะเขาซื้อผ้าใหม่ เขาก็ต้องมีรถส่วนตัว
อืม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 
แต่เขาไม่ใช้ไงแต่เขาไม่ใช้ไง
อืมเดี๋ยวผมลองตีเราลองจับ
เขา
scope ก่อนตอนนี้ว่าเราได้คำใบ้อะไรแล้วมั้ง
อ่าอันเนี้ยผมขอเดาว่า
นะครับ ก็คือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน
ในสถานการณ์ ใช่คนที่เขากำลัง
แสดงว่าผู้ใหญ่คน
ต้องปัจจุบัน
อ่า ก็คือเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะตอนนี้
อ่าเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน
เอ่อ ผู้ใหญ่คนนี้ก็คือมีอำนาจแหละรวยระดับหนึ่ง
ถูกต้อง
แต่ผมยังแต่ผมยังติดอยู่อย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องศาสนาที่เขาจะต้องใช้ผ้าผ้าในการแต่งงานนี่น่าจะเป็นศาสนาอิสลาม อันนี้อันนี้อันนี้ขอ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 หยุดยกไว้
เป็นไปได้สูง
ตอนนี้สามารถแบ่งได้สองอย่างคือผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะอยู่ทางภาคเหนือเพราะว่าภาคเหนือมันหนาวไงก็ต้องใช้ผ้าผ้าผ้าพันคอ
ต้อง
หรืออาจจะอยู่ทางภาคใต้ก็ก็เป็นไปได้แต่ภาคอีสานกับภาคกลางนี่
ต้อง เป็น พิธีกรรม อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้เป็นพิธีอ่ะ
อ่ะใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูขี้งกด้วยนะคนนี้ขี้งกด้วยนะ
เออ
ใครๆก็ขอดู แต่ไม่ให้ดูนะคนนี้
ก็ขอดู เพราะว่าไม่ต้องตรวจสอบไงใช่ไหมล่ะมันก็ยิ่งมาตอบคำถามที่ผมตั้งเอาไว้ตอนแรกว่ามันเกิดในยุคนี้เพราะว่ายุคเนี้ยเวลาจะส่งอะไรเขาต้องตรวจสอบไง
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคอันนี้สามารถเราตีตีความได้เลยว่ามันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน
พัสดุอะ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างชัดเจน
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูคำใบ้ต่อไปนี่หลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบเฮ้ย
เฮ้ย
ดูน้ำใสและปลาปู
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ผมมีความคิดละผมมีความคิดละ
อาจจะไม่ได้อยู่ภาคเหนือก็ได้นะเนี่ย
ผมว่า ผมว่านะผมว่านะอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยเว้ยคุณยศ
อืม
ผมกำลังจะพูดว่าลูกสาวของเขาอ่ะไม่ได้อยู่ในประเทศ
เราจะตีความออกไปไกลแล้วนะ
ลูกสาว อยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่งที่คำใบ้ได้บอกไว้ประเทศจีน
ประเทศไหน อ้าวทำไมไปอยู่ประเทศจีนล่ะ
เขาบอกว่าจะส่งพัสดุชิ้นนี้ไปอ่ะต้องส่งทางเรือใบ
อืม
ถูกไหมคุณเคยดูอยู่กับผมว่าเขาล่องคนจีนเขาล่องเรือใบมา
อืม อืม
เพราะอันนั้นมันยุคอดีตใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยสนามบินมันปิดไง
อืม
เวลาเขาจะส่งของข้ามประเทศอะชิปปิ้งไงชิปปิ้งไงชิปปิ้ง
อืม
เรือ
อันนี้ให้ความรู้คุณผู้ชมคำว่าชิปปิ้งเนี่ยมันมาจากคำว่า ship ที่แปลว่าเรือนี่แหละแต่เมื่อก่อนเขาใช้เรือในการขนส่งไง
อ่า
verb verb ship นี่สามารถใช้ได้เป็นทั้งรูปของ noun แล้วก็ verb ด้วย noun นี่คือเรือ
เออ
ship นี่คือส่งขนส่ง
อ่า
อ่าอันนี้ให้ความรู้ไว้ประดับความรู้ไว้เพราะว่า channel เรามีแต่ความรู้นะครับ
อ่าอันนี้ผมผมตีความประมาณเนี้ยแล้วทางคุณยศคิดยังไงฮะ
สำหรับผมผมคิดว่าเขาเป็นคนไทยนี่แหละ
อืมอืม
แต่แต่อย่างที่คุณบิวพูดก็คือไอ้จังหวัดที่เขาอยู่เนี่ยมันจะต้องมีสามารถมีเรือเข้าออกได้ถูกต้องไหม
อ่า
ไม่งั้นเรือใบมันจะไม่สามารถที่จะมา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 ขนส่งได้เด็ดขาดคือถ้าเกิดว่าไปอยู่ทางภาคเหนือเป็นไปไม่ได้แล้วไม่มีทางเข้าออกทางทางน้ำแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่ประเทศจีนบทกลอนเนี้ยจะมาเป็นภาษาไทยไม่ได้อ่ะคุณว่าไหมที่บทกลอนนี้มันเป็นภาษาไทยนะครับแสดงว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะต้องเกิดที่ประเทศไทยถ้ามันไปเกิดที่ประเทศจีนอย่างที่คุณมิวว่ามันจะต้องเป็นชงชิ่งฉิวว่างกา
อ๋อ
เนายังมาเสาจริงๆใช่ไหมอ่ะคุณว่าไหมแสดงว่าเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแล้วก็ต้องเกิดขึ้นที่ภาคใต้มันไปตรงกับหลักการที่ผมบอกว่าคนที่แต่งงานนี่จะต้องอยู่ในศาสนาอิสลาม
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าอะไรมันถึงมันอยู่ที่แม่น้ำไม่ได้มันอยู่ที่มันต้องไปอยู่ที่ทะเลอย่างเดียวเพราะว่ามันมีอะไรมันมีปลาปู
ไม่ไม่ที่ที่ผมคิดอะผมไม่ได้เห็นแย้งกับคุณยศนะแต่แค่ผมแค่มองว่าไอ้เรือใบเนี่ยผมก็มอง
อืม
scope ไปเหมือนกับคุณยศเลยเว้ยคือเขาอะตัวผู้ใหญ่เนี่ยตัวผู้ใหญ่นะเขาอยู่ภาคใต้เพราะว่าต้องมีเรือใบอันเนี้ยผมเห็นด้วยมากๆแต่ว่าการที่เขาจะส่งเรือใบออกไปอะกับไอ้สินค้าเขาอะผมแค่แค่ตั้งสมมติฐานว่าลูกสาวเขาอาจจะอยู่ที่ประเทศจีนเฉยๆตัวเขาอะอยู่ในไทย
อืม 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 อืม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 
ผู้ใหญ่คนเนี้ยยังอยู่ในไทย
แสดงว่าลูกสะใภ้เนี่ยอยู่ที่ประเทศจีน
ถูกถูกต้อง อันนี้คือที่ผมคิดไม่งั้นเขาจะส่งของทำไม
เราตีสโคปได้เยอะแล้วนะว่า เขาอยู่ภาคใต้ไอ้ไอ้คนนี้อยู่ภาคใต้แต่ลูกสะใภ้นี่ไปอยู่ที่ที่ประเทศจีนอย่างนี้เราจะตีสโคปได้เยอะแล้วเขาเป็นคนรวยศาสนาอิสลามซึ่งศาสนาอิสลามเนี่ย
ชัดเลย อ่า
เอ่อก็มี
ในภาคใต้
น้อย อ่า
เออ
มันมีจำนวนน้อยในประเทศไทยดังนั้นเราจะตี scope ได้สมมุติคนไทยมีเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย เราสามารถตี scope ลงมาได้เหลือสักประมาณไม่ถึงสิบล้านคนอาจจะหลักแค่หลักล้านคน
อืม
มหาเศรษฐีที่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็เป็นคนอิสลามด้วยก็มีได้ไม่เยอะจากล้านคนตอนนี้อาจจะเหลือสัก
หลักแสนหลักหมื่น
สองแสนสองแสนแต่ยังมีสะใภ้เป็นคนจีน
อ่ะ
อ่า
นี่น่าจะเหลือหลักแล้วนะ
ต้องมีสะใภ้เป็นคนจีน อาจจะเหลือแค่หลักสิบหรือหลักร้อยแล้วทีเนี้ย
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่คนศาสนาอิสลามจะแต่งต้องแต่งกับศาสนาอิสลามเท่านั้นแต่นี่ไปแต่งกับคนจีน
เล็กลงมามากๆต้อง ถูกต้อง
อันนี้เราตีสโคปลงมาได้เยอะแล้ว จากไข่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้
สิ่งใดอยู่ในตู้
มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง
ผมว่าผมพูดเลยนะ อันเนี้ย ไม่เกี่ยว
เป็นเป็นตัวหลอก
ไม่เกี่ยวถูกต้องเพราะว่าอะไรที่มันอยู่ในตู้อะถูกต้องแล้วแหละมันไม่ได้อยู่ใต้ตั๋งเตียงมันก็อยู่ในตู้ถูกแล้วคือเขาแต่งให้มันครบประโยคเฉยๆ คำใบ้มันได้สิ้นสุดลงไปแล้ว
ผม <laughs> คุณจะเอาตัวรอดไม่ได้คุณมิว คุณจะต้องมาตีความตรงนี้ก่อนทุกทุกอันนี้ต้องมีคำใบ้
อ่า
ทุกบทกลอนนี้ต้องมีคำใบ้ สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง
อ่า สิ่งใด
มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าในบ้านนั้นน่ะ จะต้องมีตู้กับเตียงอยู่ในห้องเดียวกันหรือเปล่า
ถูกต้องข้างหลังคือ
ในบ้านของที่ผู้ใหญ่อยู่เนี่ย จะต้อง มีตู้กับเตียงอยู่ในห้องเดียวกัน
เตียงอยู่ด้วยกันคุณยศแล้วไอ้พื้นไม้
ไอ้คำว่าสิ่งใดผมผมคิดว่าไอ้คำว่าสิ่งใดนะ
อ่า
มันเป็นประโยคที่ไว้หลอกเรา ไว้หลอกเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปจดจ่อกับคำว่าสิ่งใดไงทำให้เราเหมือนแบบหลุดประเด็นไปทำให้เราหลุดประเด็นไปแต่คำใบ้มันคือตู้กับเตียงที่อยู่ในห้อง
อ่า เป็นไปได้
แล้วแล้วอย่างที่คุณมิวบอกนะ ว่า ลูกสาวเขาเป็นคนจีนอ่าลูกสะใภ้เขาเป็นคนจีนเพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่าในบ้านนั้นมีตั่ง ตั่งที่เป็นของคนจีนไม่ใช่ของคนอิสลามแสดงว่า มันเป็นการตบประโยคให้เข้ามาว่าอ๋อเนี่ยตีสโคปแล้วนะว่ามีตั่งเป็นการยืนยันว่าลูกสาวลูกสะใภ้เขาเนี่ยเป็นคนจีน
มันยืนยันใช่ไหมมันยืนยัน ถูกต้อง
แต่แต่อะไรแต่อยู่แยกกับผัว อยู่แยกกับสามี
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันมันต้องนอนอยู่เตียงเดียวกันถูกต้องไหมไม่ที่นอนแยกตั่งกับเตียง
เออ โอ้
แสดงนี่บ้านนี้มีสองสองอย่างมีทั้งตั่งไว้ให้ ลูกสะใภ้นอนแล้วก็มีเตียงไว้ให้สามีนอนหรือเปล่าในเมื่อมันอยู่ในห้องเดียวกันตั่งกับเตียงเนี่ย
เออ
แสดงว่าขาดจากกันแล้ว เรายิ่งตีสโคปได้ใหญ่เลยนะ
ชัดแล้วนะ
หย่ากันแล้วอันนี้คือหย่ากันแล้ว ไอ้ตู้นี่คือไม่เกี่ยวแน่ๆแต่ตั่งกับเตียงนี่แสดงว่าหย่ากันแล้วสองสามี
ตู้นี้ไม่เกี่ยวหรอก
สิ่งใดอยู่ในตู้ไม่ใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงบ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง จังหวัดอะไรในภาคใต้ที่มีบัวเยอะที่สุด อ่าเราจะตีสโคปที่จังหวัดแล้ว
อันนี้คือเราเรารู้จักตัวบุคคลแล้วเรากำลังจะซูมภาพออกมาเงี้ย ภาคใต้อ่าภาคใต้แล้วจังหวัดล่ะ
อ่า อันนี้อันนี้คืออ่าสโคปให้มันชัดเจนไปเลยว่า คนบุคคลเนี้ยอยู่จังหวัดอะไร เดี๋ยวผมขอ search ข้อมูลก่อน จังหวัดทางภาคใต้ที่มีบัวเยอะที่สุด
เราจะเอาเรื่องจริงมาพูดกันเพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลมายืนยัน
ปทุมธานีหรือเปล่าวะ
คิดตามไปด้วยนะ
ปทุมธานี
ปทุมธานีมันอยู่ภาคภาคกลางไหมเหรอ
อ้าว อ้าว เขาบอกว่าทะเลบัวแดง ทะเลบัวแดง บึงหนองหานกุมภวาปี unseen season อยู่ที่ไหนอยู่ที่ อ๋อนี่มันภาคอีสาน แต่สำหรับภาคใต้คือทะเลน้อยลุ่มน้ำจืดไซมหึมาแห่งเมืองพัทลุง
เฮ้ยพัทลุง
มีบัวเยอะเลยในในรูปในรูปที่ผม search เนี่ยในรูปที่ผม search มีแต่ขึ้นมาเลยถ้าเกิดเอ่อดอกบัวที่เยอะที่สุดในภาคใต้คือจังหวัดพัทลุงดังนั้น เอ่อคนอิสลามคนนี้ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดพัทลุง ไม่งั้นมันไม่มีบัวเยอะขนาดให้เอาคนบ้าถือมาเดินเล่นหรอกจริงไหมล่ะ
พัทลุง ถูกต้อง
มันมีบัวเยอะมากขนาดคนบ้ามันยังไปตัดมาได้เลย
เป็นไปได้สูงแล้วตอนนี้เราได้จังหวัดมาแล้วนะ
อ่าจังหวัดและยังได้อำเภอ เราได้อำเภอมาด้วยนะว่าไอ้ทะเลน้อยเนี่ยมันอยู่อำเภอไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูเองแล้วกันว่าอยู่อำเภอไหนนอกจากได้อำเภอเรายังได้กิ่งอำเภอมาด้วย
ได้กิ่งอำเภอมาด้วย
กิ่งอำเภอมาด้วยกิ่งอำเภอเพราะว่า เรามีต้นไม้ไงเราก็มีกิ่งโอเคข้ามไป
<laughs>
อำเภอบ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง หูตามัวแสดงว่าไอ้คนบ้าคนเนี้ย เฮ้ยคุณมิวยังอยู่ในสายหรือเปล่าครับ คุณมิวครับ
อยู่
โอเคแสดงว่าคนบ้าคนนี้ไม่ใช่แค่คนบ้าธรรมดาเป็นคนบ้าที่เป็นโรคต้อกระจก
ผมกำลังฟัง
จริงไหม
คนบ้าแสดงว่าต้องมีอายุ
หูตามัว อ่าเป็นคนบ้าที่มีอายุ
มีอายุ
จะตีสโคปบ้านได้แล้วนะว่าอำเภอนี้บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนเพราะว่า ตอนนี้เราได้อำเภอจากไอ เอ่อไอดอกบัวนี่มาแล้ว
โลเคชั่นใกล้มากๆแล้ว
อ่าแล้วคุณก็ไปหาคนบ้ามา ซึ่งคนบ้าคนเนี้ย หูหนวกคนเป็นคนแก่แล้วล่ะมีปัญหาทางหูทางตา แล้วเขาเดินไปบ้านไหนนั่นแหละคือบ้านของผู้ใหญ่
อ่า คนนั้น
เล่าท่อง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี มันให้คุณอ่านทบทวนไปไงอันนี้คือคุณต้องอ่านทบทวนเพื่อให้คุณวิเคราะห์ได้ว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใคร
คือใครนี่คือคำใบ้ปริศนาเลยนะ
สรุป จริงๆจริงๆตอนนี้ ผมไม่สามารถทราบชื่อได้แต่ตอนนี้ผมตีสโคปให้คุณผู้ชมแล้วได้แล้วว่า ผู้ใหญ่คนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปประเด็นกันอีกทีนึงว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใครแล้วคุณตามไปจัดการเลยว่าผู้ใหญ่คนนี้คือใครหนึ่ง ผู้ใหญ่คนนี้เป็นชาวอิสลามแน่ๆอยู่ทางภาคใต้
อ่า
นะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่ที่ จังหวัดพัทลุง ถูกต้องไหมถูกต้องไหมเพราะว่ามีดอกบัวจังหวัดภาคใต้ที่มีดอกบัวเยอะที่สุด
อ่าถูกต้อง
นะครับ แล้วคุณก็ไปดูเองว่าไอ้ทะเลน้อยเนี่ยมันอยู่อำเภออะไรแล้วเราจะตีสโคปจากระดับอำเภอ ลงไปได้ยังไง
อืม
ให้สังเกตจากคนบ้าที่ถือใยบัวจากเนี่ยทะเลน้อยเนี่ยดอกบัวที่อยู่ในสระทะเลน้อยเนี่ย
ไปดักเลยไปดักรอเลย
มานะครับ อ่าแต่ เรายังตีสโคปให้อีกว่าไอ้คนบ้าเนี่ย เป็นคนแก่
เป็นคนแก่นะ
เป็นคนแก่เพราะว่าหูตามัวเดินมาใกล้เคียงแสดงว่าเดินมาใกล้กับบ้านของผู้ใหญ่นี่แล้ว
อ่า อืม
ให้คุณไปหาบ้านหลังนี้ จาก Google Map
ผมว่าถ้าใครขอความร่วมมือนะถ้าใครอยู่ในละแวกนั้นแล้วมีข้อมูลนะ
ขอความร่วมมือ
เรามาแชร์
ให้ส่งมาให้ส่งมา
นะ
ช่องทางการติดต่อก็คือทาง TEJTALKS บริษัท TEJTALKS จำกัดมหาชนเอ่อนะครับให้ส่งมานะแล้ว
บริษัทนะ
ส่งข้อมูลมาช่วยๆกันช่วยๆกันอย่าให้คนไทยแบบเห็นแก่ตัวอย่างนี้กันเลยผมขอร้องละประเทศไทยนี่ก็
ช่วยกันหาผู้ใหญ่ให้เจอ
หาผู้ใหญ่ หาผู้ใหญ่คนนั้นให้เจอหาผู้ใหญ่ในคลิปให้เจอตอนนี้ผมได้ให้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคำใบ้นำร่องไปแล้ว ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ที่อยู่จังหวัดพัทลุงช่วยส่งนะครับคอนแทคของผู้ใหญ่คนนั้นมาให้ด้วยว่าเป็นใครเราจะได้ติดต่อได้ถูกแล้วเราจะเรียกมาสัมภาษณ์ในรายการเรา
อืม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้รับความนิยมนะ
ไม่ได้หรอก
คราวหน้าเราจะมาหากันว่าเขาคือใคร
เขาคือใครใช่เขาคือใคร
เขาคือใคร
แล้ว อย่าว่าแต่เขาคือใครตอนนี้กูคือใครก็ยังไม่มีใครรู้จักเราทำคลิปออกมาก็ยังไม่มีใครรู้จักโอเคสำหรับวันนี้ เราได้ตีสโคปผู้ใหญ่ให้แล้วให้ทุกคนลองไปหากันดูอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับคลิปเราด้วยนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้กันออกไปเพื่อให้ การวิเคราะห์หาผู้ใหญ่ของพวกเราเนี่ยกระจายกันออกไป ทั่วประเทศไทย
ถูกต้อง
จะได้จับคนร้ายได้ถูกต้อง นะมาลงโทษกันคนไทยอย่าเห็นแก่ตัว
มาช่วยช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย
นะครับ
เราต้องจับให้ถูกตัว
โอเค ใช่แล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่อไปว่าจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้ TEJTalk ล่วงเกินเฉพาะกิจนะครับลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ